ก็จะมาสอนวิธีการแฮกเงิน ในเซิร์ฟนะครับ ในเซิร์ฟนี้ครับนี่จะให้ดูนะครับเนี่ยครับเซิร์ฟ O C S E D N S จุด N E T นะครับโอเคมันสามารถแฮกเงินแบบไม่ต้องออกจากระบบว่าออกจากเซิร์ฟแล้วก็ เข้าใหม่มาทำให้ดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับหน้าเป็นหน้าที่เดิมก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับถ้าคุณได้ยินเสียงครับเสียงพ้องน้องไม่ใช่พ้องน้องผมครับน้องผม น้องผมมันดื้อ โอเค เข้ามาในเซิร์ฟเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณ เนี่ยเดินมาทางนี้ครับ มีทางให้เดินมาครับ เดินมาครับอาจจะ lag นิดหน่อยครับ แล้วก็ให้คุณเนี่ย กดคำว่า อาชีพปลูกผักครับ ไปครับผมกดแล้วนะครับ แล้วก็ ไปซื้อผักครับ ซื้อผักมานะครับ นี่เดี๋ยว จะพาไปที่ shop ครับ โอ้โอ้ lag นะครับขออภัยที่เซิร์ฟโคตร lag ครับ lag ชิบหายเลย คลิปมันยังโคตร lag เลยครับ ผมนี่ครับโอเคเราจะพาไปดู shop shop กันนะครับไม่ใช่สอบ shop ครับ shop ครับ นี่นะครับ โอเคครับ แล้วก็ไอ้คนเนี่ย เดินเข้ามาครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ warp spawn ไม่ใช่ warp warp shop นะครับ warp shop แล้วก็ไอ้คนเนี่ยเดินตรงไป warp shop เข้ามาที่ shop shop สองครับ spawn shop นะ โอเค แล้วคุณเนี่ย เดินเข้ามาตรงนี้ครับ โอเคมันจะมีให้ให้นะครับผักครับ ผักพันห้าครับต่อสิบ หกอันครับคุณครับ อันนั้นปลูกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ให้คุณเนี่ย ไปที่ ที่สร้างบ้านครับโอเค เดี๋ยวผมไปที่สร้างบ้านก่อนครับ
อยู่กับเพื่อนหนึ่ง
อืมอ้ำอัดคลิป ครับ โอเค ไป ที่นะครับ ไปที่ ที่ที่สร้างบ้านครับ โอเคครับ เนี่ยเอาผักนะครับ ปลูกครับ ปลูกอย่างเงี้ยครับ ครับ มันจะได้มาใช่ไหมครับยี่สิบห้าอันยี่สิบห้าบาทครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณเหลือเนี่ย ให้คุณเนี่ยครับ ดูสังเกตที่เงินครับ มันจะเพิ่มขึ้นครับ แบบปั๊มเงินแบบไม่มีหมดครับ ขึ้นทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ อันเซิร์ฟหน้าเดี๋ยวผมจะสอนแฮกอีกนะครับ เงินแบบไม่จำกัดครับ โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืม กด subscribe ด้วย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย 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 ค้าง ตัวลาก่อนครับ โอเคครับ วันนี้ พอแล้วครับ